ไม่อยากจะเชื่อว่าสมาร์ทโฟนราคาไม่ถึง 3,000 สมัยนี้จะอึดถึกทนได้ขนาดนี้ และถ่ายรูปสวยมากกับ realme Note 60x สมาร์ทโฟนแห่งความคุ้มค่าท้ายปี 2024 นี้ มาดูดีไซน์กันก่อนเลยครับ ดีไซน์ออกแบบมาได้สวยทันสมัยเหมือนคลานตามกันออกมาจากโรงงาน เสริมความแข็งแรงทนทานด้วย Armor Shell Protection ตัวเครื่องบางเฉียบเพียงแค่ 7.84 มิลลิเมตรเท่านั้น ดูหนังได้สะใจมากขึ้นเพราะเขาให้จอมาใหญ่ถึง 6.74 นิ้ว และให้อัตรา refresh rate 90 Hz นะครับ เล่นโซเชียลมีเดียหรือถ่าย TikTok ได้ลื่นๆ CPU เป็น Unisoc T612 ความเร็ว 1.8 GHz แรมมีให้เลือก 2 แบบนะครับ แรม 3 ROM 64 กับแรม 4 ROM 64 และสามารถขยายแรมเพิ่มได้ แบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์นะครับ ใช้งานได้ทั้งวัน กันน้ำกันฝุ่นระดับ IP54 จุดเด่นคือ AI Boost ช่วยปรับสมรรถนะด้วย frame rate ที่สูง เพื่อให้ตอบสนองได้ดียิ่งขึ้น ทำให้เล่นเกมได้ราบรื่นกว่ามือถือในระดับเดียวกัน กล้องหลังความละเอียด 8 ล้านพิกเซล กล้องหน้า 5 ล้านพิกเซล ถ่ายรูปได้สวยคมชัดสุดๆ ขยายรูปภาพไม่เสียความละเอียด ในกล่องก็จะมีหัวชาร์จ มีสายชาร์จ มีคู่มือ และเคสใสให้ในกล่อง ใครที่กำลังหาของขวัญปีใหม่ไปฝากคุณพ่อคุณแม่หรือลูกๆ ในงบไม่ถึง 3,000 นะครับ แนะนำเลย พิกัดที่ผมปักไว้เป็นร้าน Official ของ realme โดยตรงครับ ตามต่อที่ตะกร้าสีเหลืองมุมด้านล่างซ้ายมือได้เลยครับ